พญามารผู้ขัดขวางความดีนั้นมีอยู่จริง ดังเรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ ในราวปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สมัยนั้นข้าพเจ้ายังบวชเป็นพระอยู่ ตั้งใจว่าจะไปเข้าปริวาสกรรมที่วัดปักไม้ลาย จังหวัดนครปฐม และได้เดินทางไปเข้าปริวาสกรรมที่วัดปากไม้ลาย จังหวัดนครปฐม การเข้าปริวาสกรรมก็จะมีการสวดมนต์และก็เจริญภาวนาทุกวัน หลังจากการสมาทานปริวาสหรือสมาทานมานัตแล้ว ก็จะไปที่กลดของตนเอง แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมต่อที่กลดของตนเอง และในคืนวันที่สามของการอยู่ปริวาสกรรม ข้าพเจ้าก็หลังจากที่ได้ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้ว นั่งสมาธิเสร็จแล้ว แล้วก็สมาทานปริวาสเสร็จแล้ว ก็ได้กลับไปที่กลดของตนเอง เพื่อที่จะทำวิปัสสนาต่อหรือนั่งกรรมฐานต่อ ในช่วงเวลานั้นเป็นเวลาราวๆสักสามทุ่มเห็นจะได้ ข้าพเจ้าก็นั่งวิปัสสนาต่อที่กลดของตนเอง โดยการใช้สติปัฏฐานทั้งสี่คือพิจารณาจิตในจิตของตนเอง พิจารณาธรรมในธรรม ปฏิบัติอยู่เช่นนี้ และจิตก็มีความสงบ จิตก็มีปิติ จิตก็เป็นสมาธิ และจิตก็อย่างรู้ด้วยว่า ถ้าบุคคลสามารถเดินอยู่หรือไม่ออกจากสมาธิ แล้วก็สามารถที่จะบรรลุธรรมชั้นสูงได้ หรือบรรลุพระอริยบุคคลได้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือบรรลุพระนิพพานได้อย่างแน่นอน ถ้าไม่ออกจากสมาธิ ในขณะที่จิตสงบดิ่งอยู่เช่นนั้น รู้รอบตัวอยู่เช่นนั้น ในขณะนั้นเองก็มีร่างกำยำดำทะมึนสูงราวๆสักเจ็ดศอกเห็นจะได้ปรากฏขึ้นด้านหลังของข้าพเจ้า ร่างกายกำยำมาก แล้วก็เดินย่างสามขุมเข้ามาหาข้าพเจ้า เดินมาอย่างอาจอย่างอาจหาญมาก หวังว่าจะเหยียบข้าพเจ้าให้เละคาเท้าหรือคาตีนเช่นนั้น ข้าพเจ้าได้เห็นดังนั้น ข้าพเจ้าก็ตกใจอย่างมาก ตกใจจนละออกจากสมาธิ ไม่สามารถที่จะทำสมาธิต่อได้ เพราะ พญามารเดินมาอย่างอย่างแบบน่ากลัวมากมีความสูงประมาณสัก เจ็ดศอกเห็นจะได้แล้วร่างกายกำยำมากดำทะมึนนะฮะดำทะมึนอย่างมากเลยเดิน อาดอาดขึ้นมาด้านหลังหวังว่าจะเหยียบข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ละออกจากสมาธิการที่จิตนิ่งหรือจิตเป็นสมาธินั้นก็หายไปโดยฉับพลันอันนี้ก็ทำให้หวนระลึกถึงที่พระพุทธเจ้าได้ บำเพ็ญเพียรในคืนที่จะบรรลุพระ บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณว่าได้ผจญมารเช่นไรบ้าง และ ที่ มีคำกล่าวว่ามีปรางสะดุ้งมารหรือพระพุทธเจ้าสะดุ้งมารนั้นก็เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงเรื่องที่ว่าพญามารขัดขวางความดีขัดขวางไม่ให้สามารถที่จะบรรลุธรรมบรรลุพระนิพพานได้อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่ข้าพเจ้าได้ประสบมาจากตนเองในการเข้าวิปัส ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่วัดปากไม้ลายจังหวัดนครปฐม และ การที่ได้สัมผัสเช่นนี้ข้าพเจ้าก็จึงรู้แก่ใจเลยว่า พยาบาลนั้นได้มีอยู่จริงพระพุทธเจ้าได้ผจญมารจริง และ การที่พระพุทธเจ้ามีบารมีสิบทัศมีบารมีอย่างครบถ้วนแล้ว ก็แค่สะดุ้งมารเฉยๆแค่สะดุ้งกับมารเฉยๆไม่ ไม่อาจที่จะทำให้พระพุทธเจ้าลดละความพยายามได้ จนสามารถ บำเพ็ญเพียรให้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์ และเป็นเป็นศาสดาเอกของโลกได้อันนี้ก็จึงมาเล่าสู่กันฟัง